พระเจ้าอชาตศัตรู เหตุแห่งการกระทำอนันตริยกรรมด้วยการปิตุฆาตหรือฆ่าบิดา แม้พระเจ้าอชาตศัตรูจะทรงเป็นพระมหากษัตริย์ที่มากความสามารถ ทรงยอมรับนับถือและอุปถัมภ์พระพุทธศาสนา แต่ก็ไม่สามารถผนวชหรือบรรลุธรรมขั้นสูงได้ ต้องเสวยทุกขเวทนาในนรก และราชวงศ์ของพระองค์ต้องถูกล้มล้างไปในที่สุด พระเจ้าอชาตศัตรูทรงเป็นพระราชาองค์ที่3แห่งแคว้นมคธ ที่ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของอินเดีย ทรงเป็นพระราชโอรสในพระเจ้าพิมพิสาร และพระนางเวเทหิ พระธิดาของพระเจ้ามหาโกศลแห่งแคว้นโกศล และพระภคินีของพระเจ้าปเสนทิโกศล พระเจ้าอชาตศัตรูทรงเป็นอุบาสก และผู้อุปถัมภ์การสังคายนาพระไตรปิฎกครั้งที่หนึ่งในพุทธศาสนา เมื่อครั้งที่พระเจ้าอชาตศัตรูยังอยู่ในพระครรภ์พระนางเวเทหิ พระนางประชวรพระครรภ์อยากเสวยพระโลหิตของพระสวามี ด้วยความรักพระมเหสีและบุตรในครรภ์ พระเจ้าพิมพิสารจึงรองพระโลหิตของพระองค์ให้พระมเหสีเสวย โหราจารย์ได้ทำนายว่า พระราชกุมารในพระครรภ์จะทำปิตุฆาต พระนางเวเทหิจึงพยายามทำแท้งหลายครั้ง แต่ไม่สำเร็จ พระเจ้าพิมพิสารเมื่อทรงทราบก็ทรงห้ามไว้ จนเจ้าชายประสูติได้รับพระนามว่าอชาตศัตรู แปลว่าผู้ที่ไม่เป็นศัตรู พระเจ้าพิมพิสารทรงเลี้ยงดูพระโอรสเป็นอย่างดี และทรงสถาปนาให้เป็นรัชทายาท แม้ว่าจะทรงมีพระสติปัญญาเฉียบแหลม แต่เนื่องจากได้รู้จักกับพระเทวทัตด้วยความด้อยประสบการณ์ทำให้พระเทวทัตสามารถชักจูงพระทัยได้ง่าย จนพระกุมารอชาตศัตรูเกิดความศรัทธาในพระเทวทัตที่เสี่ยมสอนว่าชีวิตคนเรานั้นไม่เที่ยง ไม่แน่ว่าจะได้ครองราชสมบัติหรือไม่ จึงควรปลงพระชนพระเจ้าพิมพิสารเสีย แล้วขึ้นครองราชแทน ส่วนพระเทวทัตเองก็จะปลงพระชนพระศาสดา และทำหน้าที่ปกครองสงฆ์แทนเช่นกัน พระกุมารอชาตศัตรูจึงได้วางแผนและกระทำการปิตุฆาตด้วยพระองค์เอง แต่ถูกจับได้เสียก่อน เมื่อพระเจ้าพิมพิสารทรงถามถึงเหตุผล ทรงตอบตรงๆว่าต้องการราชสมบัติ พระเจ้าพิมพิสารจึงสละราชสมบัติให้ พระเจ้าอชาตศัตรูทรงขึ้นครองราชแทนพระบิดา แต่กระนั้นพระเทวทัตก็ยังคงยุยงว่าพระเจ้าพิมพิสารอาจจะมาแย่งชิงราชสมบัติคืนได้ พระเจ้าอชาตศัตรูจึงสั่งให้จับพระบิดาไปคุมขังและทรมานด้วยวิธีการต่างๆจนสิ้นพระชนม์ หลังจากพระบิดาสิ้นพระชนม์ลงก็สำนึกได้ว่าได้กระทำกรรมหนัก จึงทรงบำเพ็ญกุศลต่างๆ เพื่อหวังลบล้างความผิดให้เจือจางลงบ้าง ทรงปฏิญาณตนเป็นอุบาสกและตั้งมั่นในคำสอนของพระพุทธองค์ และแม้จะทรงปกครองบ้านเมืองโดยตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรม และราชสังคหวัตถุ ทำให้ประชาราษฎร์อยู่อย่างเป็นสุข มีแสนยานุภาพเป็นที่เกรงขามของแคว้นอื่น และพระองค์ทำนุบำรุงศาสนาพุทธด้วยดีมาโดยตลอด แต่ก็ไม่สามารถอุปสมบท หรือบรรลุธรรมขั้นสูงได้ เนื่องเพราะบาปหนักที่กระทำคือปิตุฆาต ปิตุฆาตเป็นหนึ่งในอนันตริยกรรม บาปหนัก หรือกรรมที่หนักที่สุดฝ่ายบาปอกุศล ได้แก่ มาตุฆาต ฆ่ามารดา ปิตุฆาต ฆ่าบิดา อรหันตฆาต ฆ่าพระอรหันต์ โลหิตตุปบาท ทำร้ายพระพุทธเจ้าจนพระโลหิตห่อ และสังฆเภท ยังสงฆ์ให้แตกกัน ผู้ใดกระทำอนันตริยกรรมอย่างใดอย่างหนึ่ง ผู้นั้นจะได้รับโทษทั้งทางโลกและทางธรรม เมื่อตายไปจะต้องตกนรกเพียงสถานเดียว ไม่สามารถบวชเป็นภิกษุ หรือบรรลุมรรคผลนิพพานใดๆได้เลย จนตลอดชีวิต พระเจ้าอชาตศัตรูได้ปรงพระชนพระเจ้าพิมพิสารผู้เป็นพระราชบิดา ต่อมาสำนึกผิด และทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาตลอดชีวิต จนถูกพระราชโอรสลอบปรงพระชน บุญกุศลที่ได้ทำไว้ทำให้พระองค์ไม่ไปบังเกิดในมหาขุมนรกอเวจี แต่ได้ไปเกิดในขุมนรกที่ชื่อว่าโลหะกุมพีนรก เสวยทุกขเวทนาเป็นเวลา 60,000 ปีนรก ผลกรรมที่หนักหน่วงและวนเวียนไม่สิ้นสุด ส่งผลให้สุดท้ายราชวงศ์นี้ถูกล้มล้างไปในที่สุด เนื่องจากมีการทำปิตุฆาตอย่างต่อเนื่อง นับแต่ครั้งพระเจ้าอชาตศัตรูกระทำปิตุฆาตพระเจ้าพิมพิสารมาอีก5รัชกาล ชาวเมืองมคธเห็นว่าเป็นราชวงศ์ล้มล้างตระกูล จึงพากันโค่นล้มโดยการสังหารพระเจ้านาคทาสะ ผู้กระทำปิตุฆาตพระเจ้าอนุรุทธะ ราชวงศ์นี้จึงสิ้นสุดลงนับแต่นั้น